ก็เจริญพรเจริญธรรมไปยังญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกๆท่าน ถ้าเราเหนื่อยและท้อ เพียงเพราะคำพูดแย่ๆของคนอื่น เราจะขาดความเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะนึกถึงแต่คำพูดของคนอื่น จนขาดความมั่นใจทำอะไรก็ไม่สำเร็จลุล่วงสักที สิ่งเหล่านี้ท่านควรมองให้เห็นข้อเท็จจริงที่ว่า อะไรก็ตามที่ท่านคิดพูดทำแล้วมันไม่ผิดศีลผิดธรรม ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ให้ทำไป อย่าไปใส่ใจคำพูดของคนอื่นให้มาก จนไม่สามารถดำเนินชีวิตของตนตามปกติได้ ชีวิตต้องมีผิดพลาดบ้างเป็นธรรมดา ต้องลองผิดลองถูก เพราะท่านไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะบันดาลทุกอย่างให้ได้ดังใจ จึงจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่ของตนให้เหมาะแก่กำลังของตน ไม่ใช่กำลังน้อย แต่ทำในสิ่งที่ต้องใช้กำลังมากก็ไม่ได้ กำลังมีมาก แต่ไปทำในสิ่งที่ใช้กำลังน้อยก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ ทุกอย่างต้องมีสายกลางแห่งการดำเนินชีวิต ไม่ใช่เพื่อให้ตนมีความสุข แต่เพื่อให้ตนอยู่และมองเข้าใจชีวิตในอย่างที่มันเป็น เข้าใจเข้าถึงในความทุกข์นั้นๆและไม่เป็นทุกข์เพราะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับจิตใจของตัวเอง นี่คือสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิต บางครั้งเราก็ใส่ใจแต่คำพูดของคนอื่นจนเป็นทุกข์นอนไม่หลับ คนนั้นนินทาเราก็เป็นทุกข์ คนนี้นินทาเราก็เป็นทุกข์ เราก็จะเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ตลอดไป ถามว่าเขาจะมาทุกข์กับเราด้วยไหม ไม่เลย เราก็ทุกข์อยู่คนเดียว ก็เหมือนกับความโกรธ ทุกครั้งที่เราโกรธใคร อาฆาตใคร เกลียดชังใคร ถามว่าคนที่เราเกลียดชัง โกรธแค้นอยู่นั้น เขาได้มารับรู้ถึงความรู้สึกความทุกข์ความทรมานในจิตใจของเราไหม ก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะมีแต่เราเท่านั้นแหละที่โกรธที่แค้นและก็ทุกข์อยู่คนเดียว ดังนั้นจึงอยากให้ทุกท่าน มองใจตัวเองให้ชัดเจน ดูใจตัวเองให้ชัดเจน พิจารณาอารมณ์และความรู้สึก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้ตั้งสติ ดูความรู้สึกของตนเอง จนกว่าอารมณ์นั้นๆที่เลวร้าย มันจะหมดไป แต่ที่สำคัญคือพวกเราทั้งหลาย ขาดการฝึก ขาดการหัดในการที่จะตามดูตามรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้น จึงทำให้ จิตใจของท่านอ่อนแอ ในเมื่อเวลาที่อารมณ์ต่างๆที่มีทั้งเลวร้ายบ้างดีบ้างเข้ามากระทบที่จิตใจท่าน ท่านก็มักจะ ควบคุมมันไม่ได้ บางทีเวลามีอารมณ์ไม่พอใจเกิดขึ้น ท่านก็จะแสดงอาการออกมา นั่นแสดงให้เห็นว่าจิตใจของท่านขาดการฝึก แต่สำหรับคนที่ฝึกมาดี ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาก็นิ่ง เขาก็เฉย กับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขานิ่งเขาเฉยแล้วเขาจะไม่ได้คิดอะไรเลย ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจของเขาทั้งหมด เพราะเขาควบคุมตัวเองได้ เพราะฉะนั้นขอฝากให้ทุกท่าน ฝึกหัด จิตใจให้มั่นคง ที่สำคัญคือสังคมณปัจจุบันนี้ ข่าวต่างๆนานาที่เกิดขึ้น ก็อยากให้ทุกท่านฟังหูไว้หู ไม่ใช่ฟังแล้วก็เชื่อเลย เพราะทุกวันนี้ปัญหาเกิดขึ้นมากมาย ก็เพราะว่าผู้คนพากันหูเบา เมื่อหูเบา ก็จะทำให้เข้าใจอะไรแบบผิดๆไป ที่สำคัญก็คือให้ฟังหูไว้หู ฟังด้วยสติ ฟังด้วยปัญญา พิจารณาด้วยอารมณ์แห่งความรู้สึกของคนมีปัญญา และจะเข้าใจทุกๆอย่างตามความเป็นจริง ขอทุกท่านเจริญในธรรม